เห็นคลิปกันหรือยังครับที่เขาว่าทหารไทยจัดชุดใหญ่ถล่มบ้านนายพลฝั่งนู้นจนราบเป็นหน้ากลอง ของจริงไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ล่าสุดกองทัพประกาศกร้าว ถ้าเอาของแรงมาตั้ง ยิงทิ้งทันที ไม่ต้องรอคำสั่งใคร ใครอยากรู้ว่าตอนนี้ชายแดนเดือดแค่ไหน แล้วคนไทยต้องเตรียมตัวยังไง รีบเข้ามาฟังด่วนเลยครับ วันนี้ตอนค่ำๆ เรามาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนที่กำลังเดือดๆ กันอยู่ เน้นประเด็นร้อนเรื่อง PHL03 ที่เขมรอาจเอามาตั้งใกล้บ้านเรา บอกเลยว่างานนี้ไม่มีใครยอมใครครับคุณผู้ฟัง สถานการณ์มันพลิกผันตลอดเวลา เอาเป็นว่าใครที่กำลังเกาะติดข่าวนี้อยู่ หรือใครที่เพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยๆ แล้วอยากรู้ว่าตกลงบ้านเราจะเป็นอะไรไหม มาครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแบบม้วนเดียวจบ เอาให้เห็นภาพกันชัดๆ ไปเลย เริ่มกันที่ประเด็นร้อนฉ่าประจำวันนี้เลยครับคุณผู้ฟัง คือตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงบ่ายวันนี้เนี่ย ข่าวที่ทำให้คนไทยนั่งไม่ติดเก้าอี้ที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นประกาศจากทางกองทัพบกของเรานี่แหละครับ คือต้องบอกว่าทางกองทัพเขาออกมาขีดเส้นตายชัดเจนมาก ผ่านศูนย์แถลงข่าวร่วมชายแดนกันเลยทีเดียว ข้อความหลักๆ ที่ทำเอาสะดุ้งกันทั้งบางก็คือ ทางกองทัพไทยประกาศชัดเลยครับว่า ถ้ามีการตรวจพบว่าฝั่งกัมพูชาหรือฝั่งเขมรเนี่ยนะครับ มีการเคลื่อนย้ายไอ้เจ้าจรวดหลายลำกล้องที่ชื่อว่า PHL03 จำชื่อนี้ไว้นะครับ PHL03 ถ้าเอาขึ้นมาตั้งบนเนินเขาพระวิหารหรือพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นจุดพิพาทเมื่อไหร่ ทางเราจัดหนักทันที คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยพี่ ไอ้เจ้า PHL03 เนี่ยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ผมจะเล่าให้ฟังแบบบ้านๆ นะครับ คือเจ้า PHL03 เนี่ยมันไม่ใช่ปืนเด็กเล่นนะครับคุณผู้ฟัง มันเป็นจรวดหลายลำกล้องที่ยิงได้ไกลมหาศาล ระยะทำงานของมันเนี่ยยิงได้ไกลถึง 130 กิโลเมตร 130 กิโลเมตรนี่ไกลขนาดไหน ก็ลองนึกภาพดูครับว่า ถ้ามันตั้งอยู่ตรงชายแดนพระวิหาร รัศมีการยิงของมันเนี่ยครอบคลุมไปถึงจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ หรือแม้แต่บางส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีได้สบายๆ เลย นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าถ้าเราปล่อยให้เขาเอามาตั้ง มันก็เหมือนกับเรายอมให้เขาเอาปืนมาจ่อที่หน้าผากเราถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แบบนี้ใครจะไปยอมจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นทางกองทัพไทยเลยประกาศเปรี้ยงออกมาวันนี้เลยว่า ไม่รอครับ ย้ำนะฮะว่าไม่รอให้ฝั่งนู้นยิงก่อน คือถ้าสายข่าวเรารายงาน หรือโดรนเราจับภาพได้ว่ามีการเคลื่อนย้ายไอ้เจ้ายักษ์ใหญ่นี่เข้ามาในระยะยิงเมื่อไหร่ กองทัพไทยจะส่งเครื่องบินรบขึ้นไปทิ้งบอมทำลายทิ้งทันที โอ้ย เด็ดขาดสุดๆ ครับจังหวะนี้ แล้วเมื่อบ่ายวันนี้เองครับ ทางกองทัพอากาศเขาก็ออกมาย้ำอีกเสียง เพื่อความมั่นใจของพี่น้องประชาชน เขาบอกว่าเครื่องบินรบแบบ F-16 ของเราเนี่ยพร้อมปฏิบัติการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ถ้ามีคำสั่งหรือมีภัยคุกคามระดับนี้โผล่มา นักบินเราพร้อมกดปุ่มปล่อยของทันทีครับ คือฟังแล้วก็ใจชื้นนะครับคุณผู้ฟัง ว่ารั้วของชาติเราไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะไอ้เรื่องความปลอดภัยของคนในชาติเนี่ยมันรอไม่ได้จริง ๆ ครับ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องที่ฮือฮาที่สุดในโลกโซเชียลวันนี้กันบ้างครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้ว กับคลิปวิดีโอที่แชร์กันว่อนเน็ตตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา คลิปที่ว่านี้มาจากเพจทหารที่ชื่อว่า Army Military Force ครับ ในคลิปเนี่ยโอ้โห ภาพมันชัดเจนมากครับคุณผู้ฟัง เป็นภาพมุมสูงที่แสดงให้เห็นวินาทีที่ลูกปืนใหญ่จากฝั่งไทย พุ่งตกลงไปใส่เป้าหมายฝั่งกัมพูชาแบบจังๆ เป้าหมายที่โดนถล่มในคลิปเนี่ยตามรายงานเขาบอกว่าเป็นบ้านพักระดับนายพลเลยนะครับ เป็นนายทหารสังกัดกองคนสนับสนุนที่ 3 ของฝั่งเขมรเขา ในคลิปนี่คือเห็นเป็นลูกไฟดวงใหญ่ตูม แล้วก็มีควันโขมงลอยฟุ้งขึ้นมา บ้านหลังนั้นนี่บอกเลยว่าเละเทะครับ จากสภาพที่เห็นในคลิปคือราบเป็นหน้ากลอง แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย เหมือนโดนทุบด้วยค้อนปอนด์หนักๆ เหตุผลที่มีการยิงถล่มกันหนักขนาดนี้ ก็เพราะมันเชื่อมโยงกับเรื่อง PHL03 ที่ผมเล่าไปตอนต้นนั่นแหละครับ คือพอมันมีข่าวลือหนาหูว่าฝั่งเขมรพยายามจะขยับเอาอาวุธหนักเข้ามา ฝั่งเราก็ต้องมีการยิงเตือนหรือยิงสกัดกั้น เพื่อไม่ให้เขาตั้งฐานยิงได้สำเร็จ ซึ่งจากเสียงปืนที่ดังระงมตลอดแนวชายแดนตั้งแต่วันก่อนมาจนถึงเมื่อเช้าวันนี้เนี่ย มันยืนยันได้ชัดเจนครับ ว่าสถานการณ์ตรงหน้างานเนี่ยมันตึงเครียดของจริง ไม่ใช่แค่ขู่กันไปมาแล้วครับ โดยเฉพาะที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้สีแดงไว้เลยครับ เพราะเป็นจุดที่ใกล้กับเขาพระวิหารมากที่สุด เสียงปืนใหญ่เสียงระเบิดดังตุ้มๆต้อมๆมาเป็นระยะระยะ ชาวบ้านแถวนั้นบอกกับนักข่าวว่าเสียงมันดังจนบ้านสะเทือน คิดดูสิครับว่าคนในพื้นที่เขาจะขวัญผวาขนาดไหน และนี่ก็นำมาสู่ประเด็นที่น่าเป็นห่วงที่สุดของวันนี้ครับคุณผู้ฟัง นั่นก็คือเรื่องของพี่น้องประชาชนคนไทยเราเอง เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ครับ นายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษท่านได้ออกคำสั่งด่วนที่สุด ย้ำนะครับว่าด่วนที่สุด ประกาศให้ประชาชนในพื้นที่ 7 ตำบลตามแนวชายแดนต้องอพยพออกจากพื้นที่ทันที 7 ตำบลที่ว่านี้ถือเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยระดับสูงสุดหรือ Red Zone ครับ ทางอำเภอสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ใครย้อนกลับเข้าไปในบ้านพักอาศัย เพราะเกรงว่าจะโดนลูกหลงจากการปะทะ หรือถ้าฝั่งเขมรเกิดบ้าจี้เอา PHL03 ยิงสวนมาจริง ๆ พื้นที่ตรงนี้แหละครับที่จะรับแรงกระแทกเต็มๆ
ลองจินตนาการดูนะครับคุณผู้ฟัง ภาพของพี่น้องชาวกันทรลักษ์หอบลูกจูงหลาน ขนข้าวของที่พอจะหยิบฉวยได้ ขึ้นรถกระบะ ขึ้นรถอีแต๊ก ออกมาจากหมู่บ้านกันจ้าละวัน โอ้ย เห็นแล้วมันหดหู่ใจนะครับ คือชีวิตประจำวันต้องมาสะดุด เด็กๆ ไม่ได้ไปโรงเรียน คนแก่คนเฒ่าต้องมานอนลำบากตามศูนย์อพยพ จากข้อมูลที่มีเข้ามาเนี่ย มีชาวบ้านนับพันคนเลยนะครับ ที่ต้องทิ้งบ้านเรือนออกมาตั้งแต่เมื่อวาน จนถึงวันนี้ก็ยังกลับเข้าบ้านไม่ได้ ท่านนายอำเภอก็ย้ำหนักแน่นเลยครับว่า ความปลอดภัยของชีวิตต้องมากกว่าทรัพย์สิน ใครที่ดื้อดึง หรือพยายามจะแอบกลับไปดูบ้าน อาจจะมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับ เพราะตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดถูกประกาศเป็นเขตภัยพิบัติจากการสู้รบไปแล้ว ซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องชาวชายแดนมากๆ เลยครับ เป็นใครก็ต้องห่วงบ้าน ห่วงนา ห่วงสัตว์เลี้ยง แต่ในสถานการณ์ที่กระสุนมันไม่มีตาแบบนี้ การออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่ทางราชการจัดไว้ให้ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับ ส่วนเรื่องการดูแล ตอนนี้ทางกองทัพภาคที่ 2 และหน่วยงานท้องถิ่นก็ระดมกำลังกันเต็มที่ครับ ทั้งเรื่องอาหารการกิน ที่หลับที่นอน และการรักษาความปลอดภัยในศูนย์อพยพ เพื่อให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจได้บ้างในยามวิกฤตแบบนี้ ก็ต้องขอส่งกำลังใจก้อนโตๆ ไปให้พี่น้องชาวศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างปลอดภัยทุกคนครับ มาดูภาพรวมสถานการณ์ล่าสุด ต้องบอกว่าบรรยากาศยังคงอึมครึมและวางใจไม่ได้เลยครับ จากรายงานข่าวล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายๆ แก่ๆ ที่ผ่านมา มีข้อมูลเข้ามาว่ากองทัพเรือของเราก็ได้ทำการปิดกั้นพื้นที่ทางทะเลฝั่งอ่าวไทยบางส่วนแล้วนะครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อสกัดกั้นไม่ให้มีการส่งน้ำมัน หรือยุทธปัจจัยต่างๆ เข้าไปยังฝั่งกัมพูชาได้ นี่ถือเป็นมาตรการกดดันทางยุทธวิธีที่สำคัญมากครับคุณผู้ฟัง คือเราไม่ได้รบกันแค่บนบก แต่เราตัดกำลังบำรุงทางทะเลด้วย เพื่อไม่ให้ฝั่งนู้นเขามีเชื้อเพลิงหรือเสบียงพอที่จะมายืดเยื้อกับเราได้ เป็นไงครับ แผนของกองทัพไทยเรารัดกุมและมองเกมขาดจริง ๆ และที่สำคัญนะครับ ทางกองทัพยังคงยืนยันคำเดิมว่า พร้อมตอบโต้ทุกรูปแบบ ถ้าฝั่งเขมรยังดื้อดึงที่จะเอา PHL03 มาตั้ง เรามีทั้งปืนใหญ่ระยะไกล มีทั้งจรวดหลายลำกล้องของเราเอง และที่ขาดไม่ได้คือกองทัพอากาศ ที่พร้อมจะบินไปทักทายถึงที่ภายในเวลาไม่กี่นาที คือฟังดูแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าศักยภาพของกองทัพไทยเราในตอนนี้ เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด และมีความพร้อมรบในระดับสูงสุดจริง ๆ
แล้วก็มีกระแสข่าวลือออกมาอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ฟัง มีข่าวแว่วๆ มาจากฝั่งชายแดนว่า ทางทหารเขมรบางส่วนเริ่มมีการชักธงขาว หรือส่งสัญญาณอยากจะเจรจาแล้ว อันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะจนถึงตอนนี้ ย้ำนะครับว่าตอนเย็นของวันที่ 14 นี้ ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากฝ่ายความมั่นคงของเรา ว่ามีการเจรจาเกิดขึ้นจริง อาจจะเป็นแค่ข่าวลือในพื้นที่ หรือเป็นแค่กลลวงทางยุทธวิธีก็ได้ ใครจะไปรู้ ดังนั้นเราอย่าเพิ่งด่วนสรุป หรือชะล่าใจไปครับ ต้องรอดูท่าทีกันต่อไปยาวๆ ครับคืนนี้ สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจตรงกันนะครับคุณผู้ฟัง ณ เวลานี้ชายแดนไทยเขมรยังคงอยู่ในภาวะสงครามย่อมๆ ที่พร้อมจะปะทุเป็นสงครามใหญ่ได้ทุกเมื่อ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจผิดพลาด โดยเฉพาะเรื่อง PHL03 เนี่ย คือฟางเส้นสุดท้ายจริงๆ ครับ ถ้าเขมรกล้าเอามาตั้ง ไทยเราก็กล้าแลกแน่นอน สำหรับพวกเราคนไทยที่อยู่แนวหลัง สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดตอนนี้คือ ตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตูมครับ ติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ อย่าไปหลงเชื่อข่าวปลอมที่แชร์กันมั่วซั่วในไลน์กลุ่มนะครับ เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ จะได้ไม่เป็นการสร้างความตื่นตระหนกให้คนอื่น และที่สำคัญช่วยกันเป็นหูเป็นตา และส่งกำลังใจให้ทหารหาญรั้วของชาติ ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงตายแทนพวกเราอยู่ในตอนนี้ด้วยครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่า ด้วยศักยภาพของกองทัพไทย และความร่วมมือร่วมใจของคนในชาติ เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ บ้านเรา เมืองเรา เราต้องช่วยกันดูแลครับคุณผู้ฟัง เอาละครับ ข้อมูลวันนี้ก็อัดแน่นจัดเต็ม เพื่อให้คุณผู้ฟังทันโลก ทันเหตุการณ์กันสุดๆ ถ้าสถานการณ์มีความคืบหน้า หรือมีอะไรด่วนๆเข้ามาอีก ผมจะรีบมารายงานให้ทราบทันทีครับ ไม่ต้องห่วง และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสำคัญแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ จะได้รู้ก่อนใคร ไม่ตกขบวนแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อก่อนนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับคุณผู้ฟัง บ้านเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ